นิยายเรื่อง ตวนรักพ่ายเสน่หา ตอนที่ 32 ของขวัญชีวิตคือคนข้างกาย จากที่ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง ชีวิตบีบบังคับพาให้เธอต้องเรียนรู้เพื่อเอาตัวรอด ย้อนกลับไปมองเรื่องราวเหล่านั้น หากมองในแง่ดี ก็จะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดได้ อย่างน้อยๆ ถือเป็นการฝึกอาชีพไปในตัว ตอนนี้เธอทำอาหารคล่องทำเป็นแทบทุกอย่างแล้ว ให้พี่ช่วยอะไรไหม เสียงทุ้มดังขึ้นจากทางด้านหลัง ไม่เป็นอะไรค่ะ เตรียมของเอาไว้หมดแล้ว พี่ไปดูลูกเถอะค่ะ ถ้าเปลี่ยนใจ เรียกพี่ได้ทันทีเลยนะ เนตาคมมองไปทั่ววงหน้างาม ของแม่ครัวคนสวย เขายอมผละตัวออกมา เมื่อเธอยืนยันจะทำกับข้าวเพียงคนเดียว ความสุขเริ่มแทรกซึมเข้ามาทีละนิด ราวกับมีน้ำทิพย์มาชโลมหัวใจ หลังกลับจากติดต่อธุระมาหลายวัน พานิตามองตามแผ่นหลังกว้าง จนเขาเลี้ยวไปอีกทาง รอยยิ้มจางๆแต่งแต้มบนริมฝีปากบาง มันไม่ใช่การให้โอกาสใคร แต่เป็นการเปิดใจอีกครั้งต่างหากล่ะ เปิดใจรับความสุขเข้ามาจนล้นอก กลุ่มควันลอยขึ้นมา หลังจากเธอเร่งไฟผัดเนื้อหมูให้สุก จากนั้นจึงเอื้อมมือหมายจะหยิบขวดซอสปรุงรส แต่ทว่าพานิตากลับรู้สึกแปลกๆ เธอคว้ามันไม่ได้ พลาดเป้าไปโดนอีกขวดแทน หญิงสาวขมวดคิ้ว รับรู้ได้ถึงอาการบางอย่าง กระนั้นก็ยังพยายามเอื้อมมืออีกครั้ง จนหยิบมันขึ้นมาได้ แต่เหมือนแขนจะเกิดอาการไร้เรี่ยวแรงขึ้นมาดื้อๆ ของในมือร่วงตกแตก จนเธอต้องก้าวถอยหลังไป เพลง ชิสนุก้าวเท้าเข้ามา สีหน้าบ่งบอกถึงความวิตกกังวล เผลอปัดไปโดนนะคะ ออกมาก่อน เดี๋ยวเหยียบเศษแก้วเอา เดี๋ยวพี่จะกวาดเอง ชายหนุ่มจัดการปิดแก๊สเป็นอันดับแรก ซึ่งคนตัวเล็กก็ยอมทำตามแต่โดยดี กลายเป็นชิสนุต้องสวมบทเป็นพ่อครัวสำหรับมื้อเย็น โดยที่มีพานิตาคอยยืนกำกับ หน้าที่ป้อนข้าวนั้น ภรรยาเป็นคนรับไป เขาเคยโดนเอ็ด เพราะเอาแต่ตามใจลูก พอลูกงอแงไม่ยอม ก็อ่อนใจท่าเดียว เพราะกลัวว่าลูกจะเสียใจ วันนี้ดูแปลกไปเล็กน้อย ปกติพานิตาจะป้อนลูกไป แล้วหันมาตักข้าวเข้าปากตัวเองบ้าง แต่ข้าวในจานของเธอนั้นยังไม่พร่องสักคำ แถมยังเก็บมืออีกข้าง ไม่ยอมยกขึ้นมาด้วยซ้ำไป เพลงเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ตอนที่ขวดแตก เผลอไปหยิบใช่ไหม ตอนนั้นเขาไม่ทันสำรวจเนื้อตัวหญิงสาวอย่างถี่ถ้วนเท่าไหร่นัก เปล่าค่ะ ไม่ได้เจ็บตรงไหน เธอตอบพลางส่งยิ้มให้กันซ่อนความไม่สบายใจไว้ภายใต้ใบหน้าที่ปกติ ทางที่ความจริงแล้วรู้สึกกังวลใจไม่น้อย กระทั่งชิสนุเริ่มเพ่งมองเหมือนจับผิดกันตอนที่เธอจะอุ้มลูกแล้วจำเป็นต้องวางน้องพริมลงที่เดิมหัวใจของเธอสั่นคลอนความกังวลคลืบคลานเข้ามาพร้อมกับความเปลี่ยนไปของร่างกายที่เกิดขึ้น พี่บอยอุ้มลูกขึ้นบ้านทีค่ะหนูจะเก็บข้าวของพวกนี้เอง เจ้าของร่างสูงมองเธอสักพักก่อนจะพยักหน้าแล้วพาน้องพริมขึ้นไปข้างบน ไม่นานนักก็กลับลงมาพร้อมกับสีหน้าที่เคร่งเครียด เพลงเป็นอะไร พานิตาเม้มปากเข้าหากันแน่นจนฝ่ามือใหญ่เอื้อมมาวางทาบทับบนหลังมือแล้วบีบมันเบาๆดวงตากลมโตช้อนมองจนประสานเข้ากับเนตาคมเข้มเธอมองเห็นถึงความห่วงใยที่ชิสนุส่งมาให้กัน เป็นอะไรไม่รู้ค่ะจู่ๆด้านซ้ายก็ไม่มีเรี่ยวแรงขึ้นมาดื้อๆเธอบอกด้วยเสียงสั่นเครือตอนที่ขวดนั่นตกแตกจริงๆไม่ได้ปัดมันจนตกหรอกนะคะเมื่อกี้เหมือนจะก้าวไม่ออกด้วยหนูกลัวจะพาลูกเจ็บตัวเอาจากที่กังวลอยู่แล้วตอนนี้ร่างกายของชายหนุ่มยิ่งเครียดหนักไปใหญ่เขาตัดสินใจ พาหญิงสาวไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้นโดยรีบขึ้นไปบอกป้าคำปันแล้วให้บัวตองมาอยู่ที่บ้านเป็นเพื่อนชิสนุต่อสายตรงหาปองภพจะว่าเป็นเรื่องโชคดีก็ได้ที่ชีวิตนี้มีคนรู้จักเป็นหมอสักคนปองภพขอคุยกับพานิตาแล้วให้เล่าอาการโดยละเอียดทางนั้นแนะนำให้ไปโรงพยาบาลอีกที่เพราะมีเครื่องมือที่ครบกว่านี้จะได้ไม่เสียเวลาเอาไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวก็ถึงโรงพยาบาลแล้วทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีเขาปลอบโยนตลอดระยะทางที่บึงรถมาพานิตาได้แต่ฝืนยิ้มออกไป มันเป็นอาการที่แสดงออกมาแบบฉับพลันยอมรับว่าตอนนี้เธอกลัวจนจับใจ โรงพยาบาลแม้ภาวนาให้เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นแค่สิ่งเล็กน้อย แต่ตอนนี้พานิตารับรู้ได้ว่าร่างกายซีกซ้ายของเธอนั้นอ่อนแรงกว่าตอนแรกมากจนต้องให้ชิสนุรวมถึงบุรุษพยาบาลช่วยกันประคองลงจากรถเพื่อนั่งรถเข็นไป เธอถูกส่งตัวให้คุณหมอศัลยกรรมประสาทตรวจทดลองดูร่างกายเพื่อประเมินผลต่างๆสีหน้าของหมอนั้นดูกังวลอย่างเห็นได้ชัดคุณหมอขอให้เธอเข้าเครื่องซีทีสแกนเพื่อที่จะได้หาสาเหตุที่แท้จริงหลังจากนั้นนั่งรอผลไม่นานนักผลสรุปที่ออกมาพาให้หัวใจของเธอร่วงหล่นไปกองที่แทบเท้ากระนั้นก็ยังมีฝ่ามือของคนข้างๆคอยจับไว้ไม่ไปไหนจากแผ่นฟิล์มพบก้อนเลือดขนาดใหญ่ในสมองซีกขวานะครับมันไปกดทับเส้นประสาทที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของเราทำให้คนไข้ตกอยู่ในภาวะอัมพาตครึ่งซีกรักษายังไงต่อครับหมอ ชิสนุเป็นฝ่ายเปิดปากถามเพราะคนข้างกายยังคงนิ่งเงียบ อาจจะต้องผ่าตัดนะครับแต่หมอยังไม่กล้าฟันธงว่าก้อนที่เราเจอมันคือก้อนเลือดทั้งหมดหรือมีก้อนเนื้องอกด้วย คล้ายทุกอย่างพังทลายลงไปต่อหน้าต่อตา ความปวดร้าวจู่โจมเข้าสู่หัวใจ จนคนฟังยากที่จะรับไว้ชิสนุข่มกั้นความรู้สึกที่ประสบเจอในตอนนี้กดมันให้ลึกลงไปที่สุดเขาหันไปมองผู้หญิงตัวเล็กๆที่ตั้งใจฟังคุณหมอพูดด้วยใบหน้าที่ปกติ ก้อนเนื้อที่เจอมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่มากหมอแนะนำว่าถ้าผ่าตัดได้เร็วที่สุดเท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับ ผ่าค่ะ มันคือทางเดียวที่จะทำให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อ ถึงหมอจะบอกแบบนั้นแต่ถึงอย่างไรพานิตาก็ต้องรับคิวผ่าตัดเหมือนกับคนอื่นๆโดยระหว่างนี้ต้องแอดมิดอยู่แต่โรงพยาบาลหลายๆคนรู้ข่าวเข้าต่างพากันตกใจ และแวะมาเยี่ยมเยียนด้วยความเป็นห่วง ชิสนุเฝ้าภรรยาไม่ห่างไปไหนเขามองภาพตรงหน้าแล้วคิดว่าคนเหล่านี้ถือเป็นกัลยาณมิตรที่ดีไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขพวกมันไม่เคยทิ้งเขาเลยสักครั้ง คนรู้จักกูเคยเป็นเขาผ่าตัดเสร็จแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติกูเชื่อว่าเพลงจะไม่เป็นอะไรแน่นอนธนภัทรบีบไหล่ให้กำลังใจเพื่อนมันเป็นความรู้สึกที่หดหู่เมื่อต้องได้ยินว่าคนรอบข้างเจอเรื่องราวเหล่านี้ เด็กๆล่ะใครคอยดูแล คราวนี้เจตรินถามขึ้นมาบ้างแต่ยังมองไปที่ภรรยาตัวเองซึ่งนั่งคุยกับพนิตาข้างเตียงตอนที่รู้ข่าวว่าสิตาถึงกับร้องไห้ ให้ป้าคำปันกับบัวตองคอยดูแลอยู่น่ะไม่อยากพามาโรงพยาบาล ไว้พวกกูจะช่วยดูให้ไม่งั้นชิสนุคงได้พะวักพะวงทั้งสองทางไหนจะเมียไหนจะลูกเกิดมันล้มป่วยไปอีกคนจะแย่เอามีอะไรให้ช่วยก็บอกได้ปัญหาหลักก็คือเรื่องน้ำนมน้องพลิมยังเด็กและรับสารอาหารจากนมแม่เป็นหลักแม้จะโชคดีที่พานิตามีน้ำนมค่อนข้างที่จะเยอะ พานิตานั้นแทบไม่นึกห่วงตัวเองเธอคิดถึงแต่ลูกกลัวว่าน้ำนมที่เก็บไว้นั้นจะมีไม่เพียงพอสำหรับน้องพลิมแม้สมัยนี้จะมีผลิตภัณฑ์สารอาหารอย่างอื่นทดแทนกันได้แต่ถึงอย่างไร น้ำนมของแม่นั้นก็ยังสำคัญที่สุดอยู่ดีต่อให้ตอนนี้จิตใจกำลังอ่อนแอมากแค่ไหนแต่ชิสนุไม่สามารถแสดงออกมาได้ ดวงตาคมเข้มทอดมองไปยังเจ้าของมือเล็กที่เขากำลังกุมอยู่ในตอนนี้ พานิตามีสีหน้าอิดโรยกระนั้นริมฝีปากบางก็ยังคงมีแต่รอยยิ้ม วันนี้เธอต้องโกนผมออกเพื่อที่จะได้รับการผ่าตัดสมองความสวยงามเป็นสิ่งนอกกายเขาไม่สนใจว่าเธอจะมีรูปลักษณ์อย่างไร ขอเพียงแค่ยังมีลมหายใจซึ่งกันและกันเขาขอแค่นี้จริงๆพี่บอยเสียงหวานเอื้อนเอ่ยออกมาทำให้ร่างสูงต้องโน้มตัวเข้าไปใกล้ ขณะที่มือยังไม่ยอมปล่อย ครับว่ายังไง พนิตากลืนก้อนสึกลูกใหญ่ลงคอก่อนจะใช้มืออีกข้างที่วางจิกเข้ากับผ้าปูเตียงยอมรับว่าตอนนี้เธอกลัวมากถึงมากที่สุดได้แต่มองหน้าสามีอยู่อย่างนั้นแล้วรวบรวมคำพูดขึ้นมาเรียบเรียง ลูกตื่นหรือยังคะ ชิสนุครางรับในลำคอหัวใจเหมือนโดนกดทับด้วยก้อนหินก้อนใหญ่ ตื่นแล้วป้าคำปันบอกว่าร้องหาเพลงใหญ่เลยนะ หนูคิดถึงลูกจังเลยค่ะแต่ไม่อยากให้ลูกไม่เห็นเธอสภาพตอนนี้เลยแต่ก็กลัวว่าจะไม่มีโอกาสได้เจอหน้าพวกเขาอีกพรุ่งนี้พาลูกมาหาหนูได้ไหมคะ ได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะ คนพูดฝืนสุดชีวิตลูกก็อยากเจอเพลงนะ ริมฝีปากหนาพรมจูบหลังมือภรรยามือเธอเล็กเหลือเกินบอบบางจนเขาเกลียดตัวเองยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้น หากรับแทนได้ก็ยินดีที่จะเป็นคนเจ็บปวดเองเสียงเคาะประตูดังขึ้นก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้ามาแจ้งว่าได้เวลาโกนผมแล้วชิสนุรู้ดีว่าพนิตาห่วงผมตัวเองมากแค่ไหนกันเมื่อก่อนแค่เล็มปลายออกเกินไปนิดเดียวเจ้าตัวยังนั่งน้ำตาคลอแต่ครั้งนี้เธอไม่มีอาการหวาดหวั่นให้เห็นแม้แต่น้อยกลายเป็นเขาเสียเองที่กลัวจับขั้วหัวใจ ชิสนุมองเส้นผมสีดำสนิทที่ร่วงหล่นเป็นกระจุกฝ่ามือหนากระชับมือเล็กบีบให้กำลังใจซึ่งกันและกันทุกวินาทีที่เครื่องปัตตาเลี่ยนทำงานเหมือนหัวใจของผู้ชายคนนี้โดนปลิดทิ้งไปด้วย น้องเพลงของเขาเสร็จแล้วค่ะสวยแปลกตาไปอีกแบบนะเนี่ยพยาบาลเอ่ยปากชมมันไม่ได้เกินความจริงเท่าไหร่นักเพียงแต่หากเลือกได้ก็ไม่อยากตกอยู่ในสภาพแบบนี้เหมือนกันพนิตายกมือลูบศีรษะด้วยความรู้สึกแปลกใหม่ มันโล่งๆจนน่าใจหายแต่เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่ หวังว่าจะมีโอกาสได้เห็นผมตัวเองอีกครั้ง เย็นสบายดีค่ะหญิงสาวหัวเราะคิกคักพูดต่อประโยคกับพยาบาลเพียงไม่กี่คำเธอก็ออกไปทำหน้าที่ต่อไป ลูกจะกลัวไหมคะถ้าเห็นหนูในสภาพแบบนี้เกรงว่าลูกจะกลัวและไม่อยากเข้าใกล้เธอน่า อาจจะมีสงสัยบ้างแต่ยังไงเขาก็ไม่มีทางกลัวแม่ของเขาแน่ๆชิสนุคลี่ยิ้มแล้วประทับรอยจูบเข้ากับหน้าผากมนอย่างอ่อนโยนแต่สำหรับพี่แล้วหนูสวยเสมอพนิตาพยักหน้ารับเอ็นศีรษะซบกับไหล่กว้างของชายหนุ่มความร้อนชื้นตีขึ้นมาที่กระบอกตาจนปวดไปหมด ในที่สุดมันก็รินไหลลงมาจนได้พี่บอยหนูยังไม่อยากตาย มันไม่เหมือนตอนนั้นที่เธอรู้สึกหมดสิ้นหนทางอาจเพราะยังสัมผัสถึงความเป็นแม่ไม่ได้แต่กับตอนนี้ลูกคือชีวิตของเธอทั้งหมด ยังอยากอยู่เลี้ยงพี่พลัมกับน้องพลิม อยากหอมแก้มลูกก่อนเข้านอนทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีเชื่อพี่นะ ปลายนิ้วหนาปาดน้ำตาออกจากวงหน้างามตอนนี้ชิสนุรู้ตัวว่าตัวเองนั้นไม่สามารถเก็บกั้นความเสียใจเอาไว้ได้เช่นกัน ถ้าหนูไม่ตื่นขึ้นมาผ่าตัดสมองนั้นความเสี่ยงมีมากมายเต็มไปหมดไหนจะผลข้างเคียงที่เธอไม่รู้ว่าต้องรับมือยังไง ถ้าตื่นมาแล้วหนูจำใครไม่ได้ พี่จะทำทุกอย่างเพื่อให้หนูจำพวกเราให้ได้ บอกแล้วขอแค่เธอยังมีลมหายใจ เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกันเหมือนเดิม เจ้าของร่างบางปล่อยโฮแถมยังโถมตัวกอดชายหนุ่มเอาไว้แน่นนี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าอ้อมกอดของเขาอบอุ่นเหลือเกินเหมือนเมื่อก่อนไม่มีผิดเพี้ยนสัญญานะคะสัญญาครับชิสนุหลับตาลงแล้วกัดฟันแน่นเพื่อข่มกั้นเสียงสะอื้นเอาไว้ในลำคอทำไมผู้หญิงตัวเล็กๆต้องมาเผชิญกับเรื่องที่เลวร้ายได้ถึงขนาดนี้กันนะ เขาเจ็บปวดเกินที่ใจจะรับไหวอีกต่อไป ถ้าหนูไม่ฟื้นพี่บอยดูแลลูกของเราดีๆนะคะ เธอไม่ได้อยากจะแช่งตัวเองหรอกนะแต่ก็อยากพูดให้เขาเข้าใจ บอกพวกเขาด้วยว่าแม่รักพวกเขามากไม่ได้อยากทิ้งไป พอแล้วคนตัวโตดวงตาแดงก่ำไปหมดเขาจูบหญิงสาวซ้ำๆซึมซับความเสียใจที่โอบล้อมหนูจะปลอดภัยเพลงจะตื่นขึ้นมาบอกรักลูกเองได้หนูจะต้องอยู่ต่อให้พี่รัก ใบหน้างามเยเก หลังจากได้ยินประโยคท้ายสองมือยกขึ้นลูบแก้มสากของคนเป็นสามีเธอเห็นความปวดร้าวในสายตาคู่นั้นหยาดน้ำตารินไหลจากดวงตาอันทรงเสน่ห์ เวลาของคนเรามันน้อยพี่บอยว่าหรือเปล่าคะ ปลายนิ้วโป้งปาดน้ำตาให้กับคนเป็นสามี ตอนนั้นหนูไม่น่าตั้งทิฐิกับพี่เลยนะคะ จะยังไงพี่ก็รักรักมาโดยตลอดพี่จะรอหนูได้ใช่ไหมจนถึงตอนนี้แน่ชัดแล้วว่าหัวใจของเธอนั้นก็ยังเป็นของเขาความจริงมันโหดร้ายเสมอหรือตอนนี้อาจจะเป็นบทลงโทษที่เธอยังไม่สิ้นสุดหนูแค่หันมาตรงนั้นจะมีพี่อยู่เสมอถ้าวันไหนเธอหันไปแล้วไม่เจอมีแค่ทางเดียวเท่านั้นก็คือเขาอาจจะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้อีกต่อไป หนูจะไม่เป็นอะไรเสียงหวานกระซิบปนสะอื้นยื่นหน้าเข้าไปหาแล้วจุมพิตเข้ากับกลีบปากหนาอย่างแผ่วเบา หนูจะอยู่เพื่อดูแลลูกจะอยู่ต่อให้พี่รักตลอดไป อย่าทิ้งพี่ไปไหนอีกอยู่ให้พี่รักเถอะนะ ชิสนุแทบจะคำรามในลำคอมันทรมานจนอยากจะลุกหนีไป เขาจะขาดใจตายอยู่แล้วช่วงเวลาที่บีบหัวใจมากที่สุด ในตาคมเข้มเอาแต่จ้องมองเข็มนาฬิกาที่เดินไปเรื่อยๆแต่ละวินาทีเหมือนหัวใจตัวเองโดนกรีดอย่างช้าๆแต่เขามั่นใจว่าคนที่อยู่ในห้องผ่าตัดจะปลอดภัย กินซะ กล่องข้าวถูกยื่นมาตรงหน้าขณะที่ขนให้วางแก้วน้ำไว้ข้างๆตัวขอบใจ ชิสนุรับมาพร้อมกับขอบคุณทันทีที่คทาธรรู้ข่าวของพนิตามันก็รีบมาทันทีเขารู้ว่ามันเองก็เครียดไม่ต่างกันเท่าไหร่พรำร้องไห้หรือเปล่า จะเหลือเหรอก่อนที่เพลงจะเข้ารับการผ่าตัดเธอขอร้องให้พาลูกมาหาเขารู้ว่าน้องกลัวจะไม่มีโอกาสได้เจอลูกอีกพลัมมาคนเดียวเพราะน้องพริมยังเล็กเกินไป สายตาของพานิตาในตอนนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังเธอกอดและหอมลูกบอกรักโดยที่เจ้าตัวแสบนั้นไม่รู้เลยว่าแม่ป่วยหนักขนาดไหน แม่เข้าไปฉีดยาเฉยๆครับแม่ไม่สบายพี่พลัมอย่าดื้อกับคุณพ่อนะคะดูแลน้องดีๆแม่รักหนูนะ สุดท้ายหมอแจ้งว่าการผ่าตัดนั้นผ่านไปอย่างเรียบร้อยทุกอย่างค่อยๆดีขึ้นมันต้องใช้เวลาบวกกับการดูแลและประคับประคอง พอครบกำหนดพานิตาต้องไปซีทีสแกนซ้ำหลังการผ่าตัดเพื่อติดตามอาการและเช็คแผลผลการผ่าตัดดีอย่างที่คิดเอาไว้สร้างความโล่งใจให้แก่คนป่วยและคนที่เฝ้าไม่ห่างอย่างชิสนุ แต่พานิตายังต้องรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเขาคอยช่วยภรรยาฝึกกายภาพยกแขนและพาเดินอาการโดยรวมดีขึ้นมากซีกที่ไม่มีแรงตอนแรกกลับมาใช้งานได้อีกครั้งอาจจะไม่ถึง 100% แต่ก็ถือเป็นเรื่องราวดีๆชิสนุแนบหน้าเข้ากับฝ่ามือเล็กๆขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่ยังเมตตาให้พานิตาอยู่กับเขา อย่าเป็นอะไรอีกได้ไหมอีกแค่นิดเดียวพี่ก็คงใจจะขาดแล้ว น้ำเสียงนั้นแหบแห้งจนน่าเวทนาเหลือเกินหลายวันมานี้กินไม่ได้นอนไม่หลับเครียดจนแทบจะบ้าคลั่งมันไม่ต่างอะไรจากการตายทั้งเป็น พี่บอยครับ เราจะมีความสุขกันแล้วใช่ไหม ขอร้องล่ะอย่าให้ได้มีเรื่องร้ายๆเข้ามาบั่นทอนหรือมาทดสอบอะไรอีกเลยนะตอนนี้เหลือผลจากก้อนเลือดที่ผ่าตัดมารอลุ้นอีกทีว่าจะเป็นก้อนเลือดธรรมดาหรือจะเป็นเนื้องอกสิ่งที่กลัวที่สุดไม่ใช่ความตายแต่เป็นการจากลาทางที่ยังห่วงคนข้างหลังมากกว่า ชายหนุ่มค้างรับในลำคอในตาคมนั้นมีน้ำตาเอ่อคลอเล็กน้อยเพราะอะไรที่เจ็บปวดพี่จะรับมันไว้เอง แล้วพี่จะมีความสุขเหรอคะ แค่เพลงกับลูกก็พอแล้วความหมายของชีวิตก็คือเธอกับลูกถ้าเขาแลกชีวิตกับความเจ็บปวดของเธอได้เขาไม่ลังเลที่จะแลกมัน แต่ความสุขของหนูมีพี่อยู่ในนั้นนะคะครั้งแรกที่ลืมตาขึ้นมาแล้วพบว่าเขายังกุมมือไม่ห่างวินาทีนั้นพานิตาคิดว่าตัวเองโชคดีที่ยังมีชีวิตอยู่ต่อไป อยู่เพื่อให้เขารักอย่างที่เจ้าตัวเคยพูดเอาไว้ความสุขของหนูมีพี่อยู่ในนั้นจริงๆเหรอครับริมฝีปากหนายิ้มกว้างทว่าน้ำเสียงกลับสั่นพลาอาการจุกแน่นในอกครั้งนี้มันไม่ใช่ความเจ็บปวดแต่เหมือนตื้นตันเสียมากกว่าพานิตารู้สึกตื้อไปหมดได้แต่คลี่ยิ้มกว้างแล้วขยับนิ้วเรียวลูบไหล่แก้มสากแทนคำตอบถ้ามันเป็นฝันพี่ก็ไม่อยากที่จะตื่นขึ้นมาชิสนุพึมพำกับตัวเองจริงๆเลยนะคะคนตัวเล็กปล่อยโฮออกมาโถมตัวกอดชายหนุ่มเอาไว้แน่นปลดปล่อยความเสียใจผ่านหยาดน้ำตา หนูไม่อยากพูดอะไรอีกแล้ว แต่ตอนนี้หนูมีความสุข สุขที่ตื่นขึ้นมา เห็นพี่กับลูกของเรา หนูไม่ขออะไรอีกแล้วค่ะ ชิสนุจูบเข้าที่หัวไหล่ไม่รู้จะพูดยังไงกับความรู้สึกในตอนนี้ เขาเข้าใจในสิ่งที่คนตัวเล็กเอื้อนเอ่ยออกมา ใช้ฝ่ามือลูบแผ่นหลังไปมาอยู่อย่างนั้น ตราบใดที่มีหนู พี่ก็คือคนที่มีความสุข พนิตาพยักหน้า โอบกอดชายหนุ่มเอาไว้แน่น ที่เปรียบเสมือนครึ่งหนึ่งของลมหายใจ เธอรักเขามากเหลือเกิน อีก2 อาทิตย์ต่อมา ผลก็ตามมาถึง มันเป็นเพียงก้อนเลือดธรรมดาเท่านั้น พักรักษาตัวอีกไม่นาน พนิตาก็ได้รับอนุญาตให้กลับบ้าน ต้องฝึกกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่อง และมาพบหมอตามเวลานัด ชิสนุไม่เคยแสดงความไม่พอใจ หรือบ่นกับการที่ต้องดูแลภรรยา เขากลายเป็นคนที่ใจเย็นมากกว่าใครๆ จะมีสักกี่คนที่คอยอยู่ข้างๆเราในวันที่ลำบากที่สุด และผู้ชายคนนี้พิสูจน์แล้วกับคำว่ารัก มันใช้ได้ผลจริงๆ เธอไม่นึกเสียใจ ที่เลือกเปิดใจให้เขาอีกครั้ง จบไปแล้วนะคะ กับตอนรักพ่ายเสน่หาตอนที่ 32 เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชอบกันหรือเปล่าคะ ตอนหน้าเนี่ยก็น่าจะเป็นตอนจบกันแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้อาจจะอ่านแปลกๆไปบ้างนะคะ พอดีว่าอ่านไปท้องก็ร้องไป พอดีว่าค่อนข้างที่จะหิวข้าวมากๆเลย อาจจะมีส่วนไหนที่อ่านได้ไม่ดีพอยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะคะ แล้วก็ที่มีคนบอกเข้ามาใช่ไหมคะว่าซื้ออีบุ๊กไม่เป็น เดี๋ยวเราจะมีคลิปสอนวิธีการซื้ออีบุ๊กให้ทุกคนดูกันนะคะ เดี๋ยวจะมาตอนไหนนี่ยังไม่แน่ใจอาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้นะคะ ทุกคนยังไงก็ฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนอ่าน คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆได้เลยนะคะ ทุกคนเราอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามด้วยนะคะ ทุกคนยังไงก็เจอกันตอนหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามมากๆเลยค่ะ